ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์แบบ random นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่ไพ่อยากที่จะเล่าเรื่องนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ Energy สำหรับวันนี้นะคะ ไปเริ่มกันเลย King Cups มีคนคิดถึงค่ะนะคะ มีคนคิดถึง มีคนกำลังรักคุณอยู่มากๆ มีความรู้สึกปรารถนาต่อคุณ ไม่สามารถในการที่จะแบบหยุดยั้งความรู้สึกนี้ได้ เพราะว่าความรู้สึกดีที่เขามีความรู้สึกรักที่เขามีค่อนข้างที่จะท่วมท้นนะคะต่อคุณ อันนี้เป็นไพ่ Lovers นะคะ แต่ว่าไพ่เขาโป๊อะเราอาจจะโดนแบนได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเอาไว้ข้างล่าง หาอะไรปิดก่อน อ่ะ นี่ มองว่าสำหรับใน random episode นี้ สิ่งที่เขา คนนี้เนี่ย คนที่เขาชอบคุณมากๆในตอนนี้เนี่ย อยากที่จะสื่อสารก็คือ เขาอยากจะบอกคุณว่า คุณช่วยรอเขาหน่อยได้ไหม ช่วยรอเขาในการที่จะแบบไปเคลียร์ตัวเอง ไปจัดการอะไรตัวเองก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าในตอนนี้คนคนนี้นะ เขามีคนคุยแบบหลายคน หรือว่ามีแบบ choice อะไรเยอะแยะมากมาย เขาก็อยากจะบอกว่าช่วยรอเขาแบบเคลียร์ตัวเองก่อนจัดการตัวเองก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งว่าก่อนหน้านี้ตัวคุณเองอาจจะไปรู้หรือว่าไปเห็นความจริงบางอย่างของเขาแน่ๆเลย แล้วก็คุณอาจจะเงียบไปหรือคุณอาจจะนิ่งไปแล้วอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก็ดีมากๆ แล้วมันก็ดูแล้วมันก็มีแนวโน้มในการที่จะไปกันได้ แต่ว่าพอคุณได้ไปเห็นหรือว่าไปรับรู้อะไรตรงนั้นแล้ว มันก็เลยทำให้คุณแบบ step back หรือว่าพยายามในการที่จะเฟดตัวออกมาจากเขา ตอนนี้ที่เขารู้สึกเลยก็คือเหมือนแบบ คือเขาทำอะไรไม่ถูกเลยอะรู้สึกช็อกด้วยกับการที่อยู่ดีๆคุณแบบ คุณหายไป แต่เขาก็อยากจะบอกนะ ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากจะบอกว่า คือช่วยรอเขาหน่อยได้ไหม เขาอยากที่จะแก้ไขตัวเอง อยากที่จะทำอะไรหลายๆอย่างให้มันดีขึ้น เขาก็อยากจะเลือกคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีอะในบางเรื่องบางอย่างมันอาจจะแบบต้องใช้เวลาสักหน่อยอะไรเงี้ย มีความเป็นไปได้ว่าถ้าสมมติว่าเขาโสด เขายังไม่มีพันธะ เขาอาจจะคุยหลายคน หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีพันธะอยู่แล้ว มีคนของเขาอยู่แล้วก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยนะคะ เป็นอย่างนี้ได้เหมือนกัน จริงๆด้วย10ถ้วยนะคะ Hermit เขารู้สึกว่า คือจริงๆอ่ะเขาอะคิดเรื่องนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ กับการที่แบบมีคุณอยู่ คือตอนแรกเขาอาจจะคิดว่าความรู้สึกที่เขามีกับคนคนนั้นมันเป็นความรัก หรือว่าความรู้สึกที่เขามีกับอีกคนนึงมันเป็นความรู้สึกที่ดีเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ว่าพอได้มารู้จักกับคุณหรือว่าพอได้มาอยู่กับคุณจริงๆอ่ะ เหมือนตัวคุณเองทำให้เขารู้สึกได้ว่าความรักจริงๆมันเป็นยังไง หรือความรู้สึกดีจริงๆมันเป็นยังไง คิดว่าเคสนี้รวมได้ทั้งกับคนที่แบบ คนที่เขายังไม่ลืมรักเก่า เขายังคงมีความรู้สึกดีๆกับรักครั้งเก่าอยู่อะไรเงี้ย ยังแบบลืมไม่ได้ ยังอาลัยอาวรณ์อะไรเงี้ย แต่ว่าเขามาเจอคุณ แต่ว่าเหมือนพอคุณรู้ว่าแบบเขายังลืมรักเก่าไม่ได้ คุณอยากจะถอย เขาก็เลยเหมือนแบบได้ realize เรื่องนี้ขึ้นมานะคะ โอเค go นะคะ เนี่ย เห็นไหม Empress นะคะ เขารู้สึกเสียดาย ถ้าสมมติว่าจะต้องปล่อยคุณไปนะคะ เนื่องจากว่า ในมุมมองของเขาเนี่ย ความรู้สึกที่เขามีกับคุณในตอนเนี้ย มันก็เยอะแบบมากๆเลย จนบางคนอาจจะมองว่าแบบเป็นความรักก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ ตัวคุณเองคือคนที่ดีพร้อมนะ ในมุมมองของเขา คือคนที่ดีพร้อม คือคนที่แบบเขาอยากได้เป็นแฟน เป็นคู่รัก เป็นคู่ชีวิต เป็นคนที่แบบทำอะไรร่วมกันไปอะไรเงี้ย เขารู้ว่าถึงเขาในตอนแรกเนี่ยเขาอาจจะปกปิดปิดบังอาจจะพูดอะไรออกมาไม่หมด แล้วมันอาจจะเป็นปัญหา แบบในตอนนี้อะไรเงี้ย ซึ่งโอเคเขาโทษใครไม่ได้หรอก แต่ว่า สิ่งที่เขาพอจะทำได้ในตอนนี้คือแบบเขาก็คงจะต้องแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้อง และเขาอยากให้คุณรอ เขาไม่อยากที่จะปล่อยคุณ ไปเลยอะค่ะ ไม่อยากให้มันจบแบบนี้เลย ถึงแม้ว่าเขาจะทำไม่ถูกต้องเองตั้งแต่แรก แต่แบบ ไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไป ไม่อยากที่จะให้มันจบแบบนี้อะไรเงี้ย เขาเสียใจแล้วก็เสียดาย ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์นี้จะต้อง จบลงจริงๆนะคะ ถามความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้นะคะ เขาไม่อยากเสียคุณไปค่ะ เขาพร้อมในการที่จะสู้ กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ไม่ว่ามันจะ ยากลำบากยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้ามันต้องแลกมาจากการที่แบบพิสูจน์ตัวเองทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น หรือว่าทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น เขาก็อยากจะทำ โดยรวมความหมายก็คือเขาไม่ยอมแพ้ เขาพร้อมที่จะ สู้ต่อไปมากกว่า ขอเพียงแค่อย่างเดียวคือคุณรอเขาอยู่ที่เส้นชัยแค่นั้นเลย ถ้าดูในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เปิดในเชิงความรู้สึกก็จะเดิมๆไพ่จะออกมาในแบบ energy แบบคล้ายๆเดิม คือ ไม่อยากที่จะปล่อยไป ไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปเลย คุณคือคนที่ เขารู้สึกว่าคือคนที่ใช่ แล้ว เป็นคนที่เขาต้องการจริงๆ ใช่กว่าคนก่อนหน้านี้ ใช่กว่าคนที่เขาเคยผูกพัน ใช่กว่าคนที่เขาเคย คุยมาด้วยนะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วก็อยากที่จะทำทุกๆอย่างให้มันดีแล้วเขาก็กำลังโทษตัวเองอยู่นะคะ ในบางคนที่ตัวเองอาจจะคิดน้อยหรือว่าเหมือนแบบไม่ได้จัดการอะไรให้ดีพอ คือเป็นเขาเองที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมาจบแบบนี้ในตอนนี้ ซึ่งเขารู้สึกว่า มันอาจจะเป็นเขาเองที่แบบคิดน้อย หรือว่าแบบ ไม่ทำอะไรหลายๆอย่างให้มันดีมากพอ แต่ใดๆก็คือเขาก็ยังอยากที่จะแก้ไขนะคะ ยังอยากที่จะได้คุณกลับคืนไปอยู่ค่ะ ขอแค่คุณรอเขาหน่อยได้ไหมนะคะ นี่เป็น message เดียวเลยนะคะ ที่ซิดได้ในวันนี้แบบหลังจากที่เราแบบเปิดไพ่กันมาแบบหลายครั้งนะ energy ก็จะออกมาในแบบเดิมๆอ่ะ เขา อยากที่จะเลือกคุณ นั่นแหละ เพียงแต่ มันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างในการที่จะต้องจัดการ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้สิ่งที่เขาเลือกอะ สมมติว่ามันไม่ใช่คนเป็นเรื่องอื่นก็มีความเป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของแบบ การงาน หรือว่าสิ่งที่เขาทำเรื่องอื่นๆ สิ่งที่เขารับผิดชอบอยู่ในตอนเนี้ย ที่ก่อนหน้านี้อาจจะแบบ เหมือน เห็นความสำคัญกับของเรื่องนั้นมากกว่าเรื่องคุณอะไรเงี้ย จนทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่รอ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าหลักๆเลยคือตอนนี้คิดถึงนะ อยากคุยนะคะ แล้วก็อยากให้รอด้วย อยากจะจัดการอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็คิดว่าในเรื่องเนี้ย ถ้าเขาจะไปจัดการนะ สัก ไม่น่าจะเกิน 2 ถึง 3 เดือนเรื่องราวทุกอย่างก็น่าจะคลี่คลายละนะคะ สำหรับคนที่เดินออกมาก็อาจจะต้องลองพิจารณาดูว่าตัวเราเองยังรู้สึก ดีกับเขาหรือเปล่านะคะ หรือจะให้โอกาสในการพูดคุยกันก็ได้ แต่ว่าดูแล้วเขาใน energy ที่อยากจะสื่อสารที่เป็น random สำหรับวันนี้ก็คือ รอหน่อยได้ไหม เขากำลังแก้ไขแล้วเขาจะทำมันให้ดีที่สุดนะคะ เอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการ subscribe การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะรายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ